คุณผู้ชมคะวันนี้ตักกี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสตัวจริงกับตำนานฮีโร่อย่าง Ralliart ที่บูธของ Mitsubishi Motors ประเทศไทย ซึ่งในปีนี้เขาได้เปิดตัวรุ่น Ralliart มาด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น บอกเลยนะคะว่าการมาในครั้งนี้ของเขาเป็นการปลุกตำนาน ดี เอ็น เอ สายเลือดแชมป์ได้อย่างดีมากๆเลย ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะนี่คือ Triton ralliart Double Cab ค่ะในส่วนของการตกแต่งดีไซน์ภายนอกของรถรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าที่โดดเด่นก็คือกระจังหน้าค่ะ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Ralliart โดยเฉพาะ
สำหรับ Triton ralliart นี้นะคะ จะมาในรุ่นของกระบะ Triton ตัวเตี้ยค่ะ ซึ่งชุดแต่งของเขานะคะ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากทางโรงงาน ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะคะ นั่นก็คือการตกแต่งด้วยชุดสีดำพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วสีดำนะคะ รวมไปถึงแผ่นบังโคลนค่ะ ที่มีโลโก้ของ ralliart อยู่ด้วยกระจกมองข้างของเขาค่ะ ก็ยังคงตกแต่งเป็นชุดสีดำที่เปิดประตูสีดำ รวมไปถึงหลังคานะคะ ก็ยังเป็นสีดำอีกเช่นเดียวกันค่ะ
สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือสติกเกอร์ลวดลายของ Ralliart แบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะหลายคนสงสัยกันแล้วว่า แล้วในเรื่องของราคาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรุ่น Ralliart ทั้งหมด สาม รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Triton ralliart Mega Cab คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วน Triton ralliart Double Cab คันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าพัน บาท และ Pajero Sport ralliart อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เรียกได้ว่าใครที่อยากจะเจอตัวจริงเสียงจริงของรุ่นนี้ Ralliart สามารถไปเจอกับตัวจริงเสียงจริงของรถคันนี้ได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศค่ะ